สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเลยสบายดีน้องบนโตมื้อนี้เฮาสิไปไสบนโต
สบายดีสบายดี สบาย วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์อยู่ที่บ้านจอมดอยเฮเดือนนั่นเองนี่เลยอุปกรณ์ที่เราเตรียมไป
มื้อนี้เฮาสิไป เฮาสิไปกางเต็นท์อยู่บ้านอ่าหมู่บ้านจอมดอยอยู่ห้วยเดือพี่น้องบ่เพื่อนสิไปอ่ามื้อนี้นี่มื้อแรกนี่เฮาไปกางเต็นท์นอนแล้วก็กินข้าวอยู่หั่น
โดย
แล้วก็ตื่นเช้ามาเฮาก็สิกินข้าวเช้าแล้วเฮาก็เตรียมตัวเข้าป่า ไปหากินปูกินปลาอยู่อ่า กินป่านะพี่น้องเนาะไปกินข้าวป่าเนาะแต่ว่าทีมงานเฮาก็สิมีแต่บ่าวเพิ่นน้องบนโตแล้วก็สาวฟาร์มแล้วก็ไปส่วนเบิ่งน้องๆคนทางหน้าสิมีคนไปนำหรือบ่เนาะดีแท้ว่าเพิ่นก็จะให้ไปหลายคนมันจังม่วน น้องมั่นไปบ่ได้เนาะเสียดายน้องมั่นไปบ่ได้พี่น้อง ก็เลยก็เลยสิมีแต่บ่าวเพิ่นกับน้องบนโตกับ สาวฟาร์มนี่ น้องเวินลี่เด้เวินลี่บ่มาบ่บ่ลงมาบ่
วันดีนอนอยู่ให้คนตัดมาด้วยนำพ่อแม่อยู่ให้
อ๋อตัดหมดเลยเนาะพ่อแม่เพิ่น เออเอาแล้วอันเจ้าบ่เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซอยกับเจ้าบ่บอกกับเจ้าแล้วบ่
บอกแล้วว่าลงมาบ้านนี่ปล่อยคลิปแล้วก็มื้อนี้ที่พาไอ้เพื่อนขึ้นไปกินข้าวปลา
ไปกินข้าวป่า เออเขาเจ้าอนุญาตเนาะเขาเจ้าโอเคเนาะ
นี่ เด้อ
เออไป ไปเตรียมตัวไปเลย
ไปกันเลย
เดินทางพี่น้องเดินทางก่อนพี่น้อง โอ้ผู้สาว <laughs> สาวเด็กน้อยนะพี่น้อง <laughs> หยอกผู้สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เป็นรถเขาไปท้ายยังไงเด้อเอาไปเปลี่ยนเครื่องเข้าก่อน
เออโอเค โอเคโอเค
ไป
ไปเดินทาง รถหลายเนาะพี่น้องเนาะมึงรถนี่ พี่เรียกว่ารถ กี่ฝุ่นก็หลาย โอ้โห กว่าสิ <laughs> ฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสิฮอดบ้านบ่แม่นง่ายๆเลยใช้เวลา ค่อยๆลงมันเป็นถนนเป็นภูพี่น้อง ถนนเป็นภูเป็นผา กว่าสิฮอดเฮือนบ่แม่นเรื่องง่ายเลย ยากเลย เอาฟืนมือดังไฟนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นฟืนได้นี่ โอ้เสียดายไม้เนาะเวินโต คันเป็นเมืองไทยเนี่ยไปแปรรูปเฮ็ดขาโต๊ะขาตั้งได้สบายเลยเฮ็ดโต๊ะก็ยังได้เนี่ยไม้เนี่ย
แม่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 
คันเป็นคันเป็นเมืองไทยนี่เป็นเงินหมดนี่ <laughs> แต่ว่าบ้านอำเภอนำมาดังไฟเนาะหลายๆคนก็อ่อนซ้อนไม้ฟืน อันนี้ส่วนเผ่าเมียนเมียนบ้านใดเวินโต
เรียนบ้านอยู่ไหนจะอยู่ไหน
เออ อยู่ในเมืองพุ่นแต่ บ่แม่น โอ้โหเบรก เบรกลงมานำ ถ้าได้มันไผ่ซะทางหลังฮะ บ่แม่นอาลีแต่ ฮะเนาะ คือคือ แม่นเหรอ
แม่นว่าแม่นแน่ก็จะรู้จักเฮาตั้งแน่นอน
<laughs> จะคล้ายๆน้องอาลีเลยทางหลังกันบ่แม่นเนาะ อาลีใหญ่กว่านี้แต่ โอ้โหคือกันเลย ผมเพิ่นคิดว่าเป็นน้องอาลีอยู่สัตว์บ่แม่นเนาะถ้าน้องอาลีเราก็ต้องเอิ้นใส่เฮาเนาะ แล้วก็ต้องทักทายเฮา น่าจะบ่แม่น โอ้กว่าสิฮอดเงินฮอดซานนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายเลยเคยมีอุบัติเหตุอ่ารถซิ่งคว่ำบ่บนตู้แถวนี้
ก็เคย
เคยได้ยินอยู่ป่ะ
ก็เคยได้ยินอยู่
เคยได้ยินอยู่เนาะ เออ
มาอีกคันนึง
โอ้ รถกระบะก็ขึ้นมา
โอ้มันไล่แท้
ตอนแรกตั้งเป็นเรื่องมีตอนนี้แล้วก็จะตั้งเลยตั้งเครื่อง
ช่วงแรกมีแต่รถเนาะเบอร์ตัว ตัวนี้คิงบอสตัวนี้
แม่น
ปอเขาก็ต้องได้ปล่อยให้กับเจ้าลงก่อนแล้วนี่ รถหลาย
ก็ย่างขึ้นไปป้อนได้สนะ สั่นละ
ขึ้นได้อยู่บ่ขึ้นได้อยู่ดอกซ้อนได้อยู่ดอกบอนนี่นะ
โอ้คนนั้นสีแจ้งเราได้ไอ้ ไอ้เพื่อนขึ้นตัดละ แจ้งอีบอนนี้เลยบอนนี้มันทางยาก
เราสิเราสิแซงอยู่นี่บ่ ถอยสนะเฮา สามคันลงมาเลย
ยังบ่ทันเห็นเนาะ ยังยังบ่ทันเห็นเนาะลูกมันยัง
รถซิงลงมารถซิงน่าจะบ่ฮู้ว่ามีรถวีโก้เนาะ เออบีบแก่ละ บ่แม่นวีโก้ฟอร์ด เป็นรถฟอร์ดพี่น้อง มาแต่ใส่น้อเนี่ย โอ้มีเบียร์พร้อม อันนี้รถบ้านใดบนโต เขาตั้งมาเล่นซื่อๆแต่
อันนี้ว่า
รถบางแก้วอันนี้น่ะนะ
บ่คันนี้ไม่ได้นะไอ้ เฮ็ดนั่นเด้ไอ้ที่ไอ้เด้ ที่ตอนเรากลับลาวไปเฮาเด้
แม่นแต่ ในครู ในครูบ้านใด
คือบ้านอาทาง
แต่
ตอนที่เรากลับลาวเอิ้นเฮาแล้วบายบายเฮา
เออรถในครูมันบะ โอ้เรา
พอย่างขึ้นไปบ่ได้
รถ
ไป
คนเฮาที่เราจอดทากินเออเอาค่อยๆย่างกันไปก็ได้
ย่างไป พวกเจ้าขึ้นไปได้อยู่ตอนกันน่ะมันค่อนข้าง
เขาเอาเอาล้าแล้วก็ อ่า ล้มรถ ล้มรถ
เอารถล้มแต่
แม่
เอาเฮ็ดได้จึงล้ม
ขึ้นแล้วใส่เลขนึงขึ้นไปเลขรุดได้ลงมากำเบรกน้ำแล้วมันสลุดลงมาเลย
โอ้
ดีแต่ว่าเจ็บวันใดแต่ก็เจ็บใจอยู่
เจ็บใจ <laughs> เจ็บใจที่เฮ็ดรถล้มแต่
เปื้อนมาเลย
ก็พอเลยเปื้อนหมดเลย
โอ้
ขึ้นบนมาเคลียร์ขึ้นมาแม่น
ลมมาทางนี้ติ ปอ
ขึ้นแล้วมันแบบใส่มัน
ไข่แต่บ่ขี้เข้มแคมเนาะบ่ซั่นนี่
กายรถซิงแล้วปะ
บอล
อยู่บ้านใด
บางทีกำลังแซงซิงไหนพอดีแซงซิงกลายแบบประมาณนี้ห้าอายเนี่ย
เอารถรถซิงเขาก็จอดปะ
จอด
<laughs>
ก็ไล่ลงมาอีก ขึ้นไปเลขใส่เลขนึงขึ้นไปแล้วเลขหลุดขึ้นว่าโซ่มันตกสนเนาะแต่ว่าลุกลุกขึ้นมาเบิ่งมันยังบ่ตกเลขมันหลุด
สาเหตุแล้วมันเป็นอย่าง
เหล็กรูด
เลข
เลขหลุด
เลขมันรูดจากอยู่เลขหนึ่งแล้วมาเป็นเลขว่าง
แม่น
เบิ่ง <laughs> แล้วเรามากำเลขหน้าแล้วมาลากล้อลงเลย
แต่ไม่ได้กลับบ่อยู่ แม่น
เออ
ก็เลยบอกว่าตีลังกาเท่านั้น
<laughs> โอ้สมพอแล้วเนาะ
บ่เจ็บแท้ติ
บ่เจ็บ
บ่เจ็บยังบ่
บ่เจ็บเอาเอารถออกก่อน เอารถออกทางนี้ก่อน
<laughs> เออ
ยกยกมาแปลแล้วก็เลยลีกรถเลย
อืม
ไปไปกันต่อ
โอ้ไป โอ้เกิดอุบัติเหตุน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย ค่อยไปค่อยมาเอา ค่อยไปค่อยมา <laughs> โอเคฮอดแล้วพี่น้อง บ้านห้วยเดือนั่นเอง โอ้โห บ่ได้มาโดดเลย
มาฮอด ก็มาต้อนรับเลย
ลืมเอาเขามาสู้เด้เนาะ
มาฮอดก็มาฮับตอนฮับเลยสมาชิก อ่ะมันบ่ไปกินข้าวอยู่พุ่นเตะ
ก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านนี่
เตะ ไปละ เล่นไปยัง ก่อนเอิ้นเนาะวันโต ก่อนเอิ้นวันโตก็ต้องไปเกลือหมู เพราะว่าหมูวันโตบ่ได้เกลือเด้ แม่นบ่ ก่อนเอิ้นต้องเกลือหมูแม่นบ่ ต้องฟ้าไปเกลือมันมันห้อง มันให้ละหั่น
เครื่องนี้เอาไว้นี่จะมาเอาอะไรเอาขึ้นไปถึง
อืม อืมอืม
ไปขึ้นไปถึง
ไป
เดี๋ยวสิไปเอาแนวมาตักน้ำเฮาต้มน้ำกินก่อน
เอาอันนี้วันถุงพักหันมาเด้อ ถุงพักหันเอาไว้พี่ เมื่อเช้าเขาจังเอาไป
ว้า
โอเคนะทุกคนเนาะมีเด้อสำหรับ
นี่ โอ้บ่บ่ได้เกลือมันตอนใดตอนเช้าแล้วก็ ตอนแต่ตอนเช้าหันแม่นบ่
แม่นมี
ตอนแรกว่านี่เกลือหรือยัง
ตอนแรงมื้อมื้อวานตอนแรงเกลือแต่ว่าตอนเช้าบ่ได้ขึ้นมาเกลือเลย
เออ อีบาปมันเนาะ อีบาปมันบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่เนาะ หมูน้องวนโต
ของหมูหันมันก็มาเอาอีก
แต่ พอบักใหญ่ๆ ตัวใหญ่ขนาดเลย เป็นอะไรหิวแล้วบ่ หิวแล้วปลาบักยาวๆมีอยู่ร้อยกว่าโลพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ ตัวบักใหญ่ๆ ปานหมูป้าเนาะ หมูตอนพี่น้องเอ้ยตอนหมดสอง ตัวหนึ่งยาวเนาะตัวหนึ่งอ่ะ ใหญ่สูง หิวแล้วนี่ เบิ่งมันงัดอัน มันงัดอันกระโปะอัน ห้างเกลือหมูพี่น้องทิม <laughs> โมโหได้นี่สงสัย โมโหหิว ทองจ่อย นี่ได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงมันตัวอันเอาหมักสลีใส่อัน ใส่คู่แล้ววนแล้วบัดนี้ หูได้ มันหูว่าเฮาสิเกลือมัน หูดีขนาดเลย นี่นี่ก็เป็นเฮือนน้องบนตัว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอาหารมาแล้วนักอาหารซื้ออาหาร
อาหารมาแล้วโอ้โห หัวได้ฮะกับป่องหัว
นี่
วางไว้ก่อนเนาะเอากระโปมันขึ้นมาก่อนมันงัดกระโปที่มันตัว มันหิว
อยู่นี่เด้อ
มันโมโหหิว งัดอันนี้ทิ่มเลย
เออ
อ่ะมันโบเต้นออกเนาะบอดนะตับๆนะ
บ่มันบ่ มันบ่รู้
บดื้อปานไหนเนาะ บ่หมูใหญ่แบบนี้มันเต้นยากเนาะบนตัวเนาะ
เพราะว่ามันหนักเด้
อืมมันนัก
ถ้าว่าเป็นหมูอันหมู หมูห้ามนี่
เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่อยู่ส่ำนี้น่ะ
อ๋อ นี่เทลงไปแล้วมักสลี ทั้งหิวน้ำทั้งหิวข้าวเลยเนาะ
มื้อเช้าบ่ได้กินก็เลยจัดให้มันส่งถ้วยไป
แต่
ถ้วยใหญ่
มื้อนี้จัดหนักให้แม่นป่ะ
แม่นมื้อนี้เลี้ยงเต็มที่
เพราะว่ามื้อเช้าบ่ได้เกลือเด้ หมดได้นี่บนตัวบ่เหลือได้นี่เนาะ
บ่เหลือ บ่พอซ้ำบ่แม่นบ่เหลือบ่พอ
โอ้ แถมแถมโตที่มันเหี้ยน้ำดินนะมันก็เก็บมากินเมื่อล่ะ
แม่น
จนมันกินน้ำห้างหมูหมูเมื่อแล้วมันก็งัดห้างหมูที่มันก็เก็บกินเป็นเม็ดฮะ
สองตัวนี้น่าจะห่างกันก็บ่เกินสองสามโลเนาะ
อยู่ลุ่ม เออ มันใหญ่ๆพอๆกันเด้เนาะตัวนี้ก็พัดใหญ่สูงแล้วพัดยาว
แม่น ตัวนี้เรื่องใหญ่ๆกว่าตัวนี้มันยาวกว่าเด้
อืม ตัวนั้นยาว หมูหมูไอ้คือกันตัวอยู่เฮือนน่ะ ตัวตัวหนึ่งพัดยาวตัวหนึ่งพัดอันใหญ่สูงคือกันกับหมูบนตัวเลย แต่ส่วนหลายตัวมันสิแพ้ตัวใหญ่เนาะแพ้ตัวใหญ่ตัวสูงเนาะ
แม่นแต่ว่า
ตัวยาวนี่สู้บ่ได้
เวลา ตัวยาวนี่มันใหญ่ซะแต่ว่าเวลาเราไปชั่งน้ำหนักนี่มันก็เรื่องกันเรื่องกันก็บ่ไกล
อืม อ๋อบักใหญ่ๆ
เอาอีกแค่ปีนึงส่ำส่ำนี้ได้บ่
<laughs>
<laughs> ส่ำนี้
เออเท่เลยเนาะ
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวนี้ก็ส่ำนี้เลย ประมาณนี้แหละ
เลี้ยงอีกเติมอีกจักปีเรื่องเนาะบนตัว
แม่น
อันนี้ยังสิเลี้ยงไว้อีกบ่นี่ บ่บ่ขายเป็นป่ะ
เลี้ยงเลี้ยงไปก่อน แม่นเลี้ยงไปก่อนแล้วความฝันนี่อยากได้พี่บ้าน <laughs> ก็เลย
อ๋อ
เลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวไปก่อน
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวไว้ความฝันจะได้รถวิบากมาไว้ครับ
เอาไว้ขับไปถ่ายคลิปเว็บเฮ็ดเว็บแบบ
เออเอาใส่เอาใส่ไข่หมูแล้วก็ไข่งัวเนาะบนตัวเนาะ
แม่นถ้าว่ามีดองก็จัดดองไว้ก่อน <laughs> แม่น
เออก็มีดองก็ไปใส่ดองก่อนแต่ถ้าบ่มีดองยังบ่เกิดสิได้ลูกได้เมียก็เอาไปขายไปซื้อรถ
แม่น อยากอยากได้วิบัติแล้วเฮ็ดเป็นทรายทรายหยังว่าเขาจะเอิ้น
อืม
สายไปเกอร์บ่หรือว่าใด
เออ
แม่นยังได้ไปแบบยังไปเที่ยวแบบ
ไปแนว
ยังได้
adventure เนาะ
แม่นยังไปเก็บแบบประสบการณ์ในเมืองบ่ทางไกลบ่ไปนะแบบนี้ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ซ้ำนี้ซื่อๆ
อืม ไปต่างเมืองต่างแขวง เที่ยวเที่ยวเที่ยวไปในตัวเลยเนาะบนโต
แม่นเที่ยวไปแบบไปเก็บประสบการณ์เอาไปเก็บประสบการณ์ให้กับชีวิตนะ
อืม ไปเอามันสิค่ำเตรียมตัวเลย บอกเพิ่นกับน้องๆสิไปอ่านอนดอยเนาะพี่น้องเนาะ นอนอยู่เทิงดอย อันนี้ อันนี้สิเป็นไม้เฟิร์นได้นี่ โอ้ไก่แม่เดียวลูกเดียวป่ะนี่ โอ้ลูกหลายเนาะ พอจักตัวนี่นับบ่ทันเลย จักตัวบนตัว
บ่ได้นับมีแต่จะได้ตัวไกลหน่อยนี่มีแต่แม่กับน้องชาย
มึงเด้อสอง สอง โอ้นับบ่ได้นับบ่ได้บ่ได้ ใส่ลองนับให้ไอ้เบิ่งดูมันจักตัวแม่นี่
สอง <laughs> อ้าวสองสี่หกแปด <laughs> สองสี่อ่ะอ้าว
สิบห้าตัว
สิบห้าเลยความนับเลย
แต่สิบห้าพอสิบห้าตัวนี่ถือว่าแพ้ได้นี่ ถ้ามันเกิดว่ามันใหญ่จักหน่อยนี่
สิบห้าตัวนี่ถ้าใหญ่มานี่ประมาณ
เออมันใหญ่คำมันใหญ่มานี่เต็มมาเลยเลยเดินนี่สิบห้าตัวบ่ได้น้อยได้ใกล้ลูกใกล้นะ
แม่น แม่นแต่ว่า
ขนาดเจ็ดแปดตัวโตเก้าตัวนี่ก็ยังหลาย
เลี้ยงแต่ละที่แต่ละปีนี่แต่ละเทื่อนี่มันได้ประมาณสามปลายตัวเนาะเขาเลี้ยงมาอันสรุปตอนมันใหญ่มานี่ได้แต่หกเจ็ดตัว
มันมันจอนพรกินแม่นปะ
แม่นจนพอ
อ๋อ อ๋อไล่ไล่แม่มันออกเดี๋ยวมันซับตัวน้อยตัวโจรนี่ ตัวโจรนี่ก็ใกล้บนโตแต่
แม่น
เออ
และมันโตแล้วแม่ซื่อ
อันนี้ก็เป็นบ้านห้วยเดือได้พี่น้อง
ๆโอ้ตัวมากอะลืมเอาเขาขึ้นมา แต่เวทดอกว่า
ตัวไหนอ้วน
ใกล้ผู้ใกล้เพิ่นตัวปะ
แม่นแค่ตอน ตอนมันเลย
เขาขึ้นไปทางนั้นได้ปะ
โอ้ไอ้ทางนี้ก็
ตูดเอานำกับหม้อไปน้ำลัง
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เพิ่นน่ะขอตัวไปหาบ่อนอยู่บ่อนเซาก็เด้อบ่ได้นอนนี่เด้อพี่น้องเด้อบ่เพิ่นสิขึ้นไปอ่านอนอยู่เทิงดอยพุ่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่ามันสิเป็นจังไดโอเคพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวบ่เพิ่นกับน้องบนโตกับสาวฟาร์มอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สบายด
สีบายดี
บ๊ายบายฝากไปติดตามเบิ่งกันเด้อๆหลายๆเด้อ
สบายดี
ใส่เสื้อแขนยาวเลย
อันนั้นน่าจะมีจริง